สวัสดีครับผมทิดยุทธคนป่ายุคใหม่นะครับ วันนี้ก็ จะมาคุยเรื่อง อาการเลี้ยงไก่นะครับผมที่ผมเกริ่นนำไว้ใน คลิปช็อตนะครับผม ก็ วันนี้ ออกมาด้านนอกนะครับออกมา สถานที่ตกปลา ประจำโซนนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ผมออกมาตกปลาอยู่ตลอด นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับเนี่ย เอาเบ็ดมาด้วยนะครับถือเบ็ดมาด้วย นะครับผม แต่ว่าถือเบ็ดมาก็ไม่ได้กะจะมาตกปลานะครับถือเบ็ดมาเป็นพิธีนะครับ เบ็ดก็ไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับ ฝุ่นกับใยแมงมุมขึ้นเต็มเลยนะครับ ก็วางมือแล้วครับผม แต่ว่าอยากจะออกมา นั่งเล่นชิวๆชมบรรยากาศนะครับผมแล้วก็ มาอัด คลิปนะครับผม ทำคลิป ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาคุยเรื่อง อาการเลี้ยงไก่ว่าทำไมเราเราไม่ควร ไม่แนะนำไม่ใช่ว่าไม่ควรดีกว่าไม่แนะนำให้ซื้อ ไก่จากฟาร์มใหญ่มาที่เป็นพวก ไก่อายุประมาณสัก สองเดือนสามเดือนคือไก่น้อยๆอ่ะไก่ตัวเล็กอายุน้อยๆนะครับผมถ้าเอามาเลี้ยงแล้วมันจะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ว่ามันน่านั่งเล่นนะครับ ครับก็ดูบรรยากาศนะครับ สถานที่ที่ผม อชอบ เข้ามาตกปลาเมื่อก่อนนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ เข้ามานั่งเล่นนะครับแทนการตกปลานะครับ ก็เป็น อ่างเก็บน้ำ นะครับผม น่าจะขนาดกลางนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับโซนนี้มันก็เป็น อ่า เขตจังหวัดสุรินทร์นะครับแต่ว่ามันใกล้ใกล้กับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมันจะเป็นห้วยทับทันนะครับ ห้วยทับทันแล้วก็ ตรงนี้น้ำมันจะไหลแยกออกมานะครับไหลไหลเข้ามาในในอ่างนี้แล้วก็ อ่ามันจะมีฝายข้างหน้านะครับฝายข้างหน้าก็จะน้ำก็จะไหลลงไปที่ห้วยทับทันห้วยทับทันก็จะไหลลง ไอตัว เขื่อนราศีนะครับนะครับจุดนี้ก็เป็น อ่าเหมือนเขาเรียกว่าแก้มลิงอะเนาะแก้มลิงก็คือ น้ำมันจะบางส่วนมันจะไหลเข้ามาโซนนี้ด้วยนะครับผม นะ ก็เป็นสถานที่ที่แบบ เงียบสงบดีนะครับ บรรยากาศก็ ร่มรื่นนะครับผม แวดล้อมไปด้วยต้นไม้นะครับ ต้นไม้แล้วก็มี สระน้ำมีหนองน้ำให้เรา พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับผม ก็ ในช่วงเวลานี้ก็ยังมีคนมาเก็บเห็ดนะครับเพราะว่าป่านี้ก็เห็ดจะออกนะโซนนี้นะ เนี่ยมากับรถ เวฟคู่ใจนะครับ <laughs> เวฟคันนี้ก็ซื้อมาราคาหลักพันนะครับ ซื้อมาทำแล้วก็เอามาขี่เพื่อที่จะเอาไว้ลุยนะครับ เอาไว้ลุยป่านะ ก็เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องไก่นะครับวันนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ติดไม่ได้ติดไอ้กล้อง action cam มาด้วยนะครับ ก็ใช้มือถือถ่ายเนาะ เดี๋ยวจะพาขับรถไปสักนิดนึงนะครับ ว่ากล้องมันจะสะเทือนไหมนะ ปกติกล้องมือถือตัวนี้มันจะมีกันกันสั่นอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าไม่รู้มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ <laughs> ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะฮะ โว้ยนี่น้ำ น้ำเข้ามานะครับ น้ำเข้ามาใน ในอ่างนะครับผมก็ โอ้น้ำ น้ำกำลังไหลนะครับ น้ำกำลังไหล เดี๋ยวมาดูมาชมบรรยากาศ น้ำไหลกันนะครับน้ำไหลแบบนี้ก็ปลาน่าจะวิ่งนะครับผม น้ำจะวิ่งบ่หนาวบ่พักกันเล่นน้ำเอ๊ะ <laughs> อันหมานโอ้ย <laughs> ก็เด็กพากันมาเล่นน้ำนะครับ ตรงนี้มันเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนไอเป็นแพนะครับ เป็นแพ เป็นแพแบบว่าให้ให้ให้คนมาเที่ยวมาเล่นอยู่นะตรงนี้นะครับ แต่ว่าแพมันล้มเลิกไปนะครับ เขาเลิกกิจการไปนะครับผม ครับก็มาคุยกันนะครับว่าทำไมถึงผมไม่แนะนำให้ซื้ออ่าผมไม่แนะนำให้ซื้อไก่จากฟาร์มใหญ่มาเลี้ยงนะครับ ไอตัวตัวนี้กรณีสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่จริงๆที่แบบว่าเราไม่ไม่ได้มีประสบการณ์นะครับผมเราไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องการเพาะพันธุ์ไก่เลยเราไม่เคยเลี้ยงไก่มาเลยตั้งแต่เด็กจนโตนะครับนะเราอาจจะมีข้อมูลแค่ว่าเพื่อนเราเลี้ยงหรือว่าคนรู้จักเราเลี้ยงหรือว่าเราเห็นกระแสว่าเออคนที่เขาประสบผลสำเร็จแล้วเขาเพาะพันธุ์แล้วเขาขายได้อะไรเงี้ยแล้วเราอยากเลี้ยงนะครับมันมันอยู่ในกรณีคนกลุ่มนี้นะครับตัวเนี้ยเป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับผมก็ สาเหตุที่ไม่ให้ไม่แนะนำให้ซื้อไก่ฟาร์มใหญ่มา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะไก่ฟาร์มใหญ่ ที่เขาเพาะพันธุ์เยอะๆนะครับ ไก่พวกนั้นเขาจะเลี้ยงในระบบปิดนะครับผมระบบปิดที่มัน ไม่ค่อยได้ได้ได้อยู่กับ ธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับผม ไก่พวกนี้จะโตเร็วนะครับโตเร็วนะครับแล้วก็ดูสุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเลยแหละนะครับผมเนื้อตัวเนี่ยแดงนะครับผมแข็งแรง คึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนที่อยู่กับเขานะตอนที่อยู่กับฟาร์มใหญ่เขานะครับ อ่าแล้ว แล้วพอ มันมาเจอสภาพอากาศนะครับเจอ เจอความเป็นจริงนะครับที่อยู่ข้างนอกนะครับพวกนี้ภูมิต้านทานมันจะสู้ ไก่ที่ หากินตามธรรมชาติไม่ได้นะครับผม มันก็จะทำให้การดูแลแล้วมันยากขึ้นนะครับผม แล้ว ถ้าคุณลงทุนไปนะครับสมมุติว่า คุณเอาสายพันธุ์ดีๆหน่อยนะครับผม คู่ละหมื่นอย่างนี้นะครับผมคู่ละสองหมื่นนะครับสำหรับคนที่มีงบคิดว่าเออได้สายพันธุ์ดีๆมาแล้วนะครับเราจะ เอามาเพาะแล้วก็ ขายได้อะไรเงี้ย ดันเลี้ยงไม่โตซะก่อนนะครับเลี้ยง ซื้อมาแล้วแบบ เลี้ยงไม่โตแห้งตายไปนะครับเป็นโรคนะครับเลี้ยงได้สักพักเหงาตายอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มันเป็นอะไรที่ ได้ไม่คุ้มเสียนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม ก็ ทำไมทำไมทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ไก่พวกเนี้ยเขาเลี้ยงดีนะครับเลี้ยงเลี้ยงดีแล้วก็ กินอาหารดีนะครับผมแล้วก็อัดหัวอาหารนะครับ แป๊บเดียวมันโตแป๊บเดียวมันโตนะครับผมอาหารพวกนี้มันก็จะเป็นพวก อาอาหารอาหารเม็ดเนี่ยมันมัน มันจะ ทำให้โตเร็วนะแต่ว่าไก่มันจะไม่แข็งแรงเหมือนมันหากินธรรมชาตินะ เพราะว่า ถ้าสมมติไก่มันคุ้ยเขี่ยนะฮะเดินดินเดินอะไรคุ้ยเขี่ยเนี่ยมันจะกินพวกแมลงพวก อ่าพวกก้อนหินก้อนกรวดนะครับผมระบบ การทำงานของมันนะครับผมระบบร่างกายของมันข้างในมันจะสมบูรณ์ พวกนี้มันจะสมบูรณ์จากข้างในนะครับผม แต่ว่าถ้าเทียบกันกับไก่ฟาร์มแล้วเนี่ยไก่ฟาร์มมันจะสมบูรณ์ จากอาหารจากสารอาหารจากสารอาหารที่เข้าไป กระตุ้นทำให้ร่างกายมันโตเร็วและดูสมบูรณ์แต่ว่าระบบภายในเนี่ยระบบ ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะสู้ไก่ที่อยู่ตามธรรมชาติไม่ได้นะครับผมผมถึง แนะนำว่าให้ซื้อ ไก่จาก ฟาร์มเล็กๆไปก่อนฟาร์มที่เลี้ยงตามธรรมชาตินะนะครับไม่ต้องแพงมากก็ได้นะครับเราซื้อมาสักคู่นึง นะฮะ เอามาลองเลี้ยงดูก่อนนะครับพอเรามีประสบการณ์นะครับผม เรา เก่งมากพอแล้วนะครับ แล้วค่อยไปซื้อ ไก่จากฟาร์มใหญ่มาก็ได้นะครับผมมาเลี้ยงทีหลังก็ได้นะครับผม ก็มันเป็นประมาณนี้นะครับ นะเราก็ซื้อตัวโตมาเพาะก็จะดีกว่านะครับซื้อตัวโตพ่อแม่พันธุ์มาเลยก็จะดีกว่าถ้าแบบนั้นก็ซื้อจากฟาร์มใหญ่มาก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ นั่นแหละนะครับถ้าถ้าสมมุติว่า ไก่พวกนี้ไม่ได้ไม่ได้อยู่นะตามธรรมชาตินะฮะมันก็จะภูมิภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันมันจะสู้ไก่แบบนั้นไม่ได้สู้ไก่แบบ เลี้ยงปล่อยไม่ได้นะครับผม ก็เป็นเป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับมือใหม่ที่ ไม่เคยเลี้ยงไก่เลยเนี่ย ควรควรจะทำตามที่ผมแนะนำนะครับเอ่อทำไมผมถึงมาบอกได้ทำไมผมถึง แนะนำพวกคุณได้มันไม่ใช่ว่าผม เพิ่งเลี้ยงไก่แค่ ไม่กี่ปีนะครับผมมีประสบการณ์เลี้ยงไก่มาแล้วนะประมาณเก้าปีแล้วนะฮะ ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ผ่านประสบการณ์จุดนั้นมา ผ่านจุดที่ เราเคยเป็นมือใหม่มาก่อนนะครับผมผมจะเล่าให้ฟังนะฮะผมจะเล่าให้ฟังว่า ช่วงแรกๆที่ผมเลี้ยงไก่เนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ เราไม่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 เคยมีความรู้มาก่อนเลยเราเป็นศูนย์เลยนะฮะ เรามีแต่ความมุ่งมั่นเรามีแต่ความตั้งใจที่อยากจะเพาะพันธุ์นะเราก็ซื้อพ่อแม่พันธุ์มานะฮะ ซื้อพ่อแม่พันธุ์มาเพาะเลี้ยงนะฮะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า แม่ไก่มัน ก่อนที่จะออกไข่อ่ะมันต้องเป็นมันจะมันจะต้องทำยังไง เราจะต้องบำรุงแม่ไก่ยังไง นะครับผมเราจะต้องดูยังไงว่าแม่ไก่มันพร้อมที่จะขึ้นผสมแล้วนะ อ่าแล้ว มันจะใช้จะต้องพะมันจะต้องขึ้นขึ้นฟักแบบไหน นะมันต้องใช้เวลาแค่ไหนในการฟักนะ แล้วมาพอมันเกิดขึ้นมาแล้วลูกเจี๊ยบเราต้องประคบประหงมยังไงดูแลยังไงกว่าจะโตนะ พวกนี้มันเป็นเรื่องของ ความรู้เฉพาะด้านความรู้เฉพาะด้านที่ บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เอามาถ่ายทอดกันนะครับผมแต่ว่าความรู้ที่อยู่ตาม อินเทอร์เน็ตหรือว่าที่เขียนใน สมุดบันทึกหนังสืออะไรต่างๆเงี้ย พวกนั้นบางทีมันก็ไม่ได้เอามาใช้กับความเป็นจริงได้ทั้งหมดนะครับผมตรงตรงนี้มันต้อง ใช้ประสบการณ์เรา ค่อยๆศึกษาเรียนรู้เอานะครับผมผมถึงอยากจะแนะนำสำหรับคนที่ คิดจะเลี้ยงไก่นะครับในใน อี พี นี้นะเพราะว่าผมเกริ่นนำในในในช็อตไปแล้วนะว่า แนะนำอยากแนะนำคนที่ คิดจะเริ่มเลี้ยงไก่นะครับ แล้ว ผมเลี้ยงเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยผมผมเริ่มเริ่มจากการเลี้ยง ไก่ดำก่อนนะไก่ดำ ผม ตอนนั้นแต่ว่าไก่ชนเนี่ยถามว่าผมเคยเลี้ยงมาไหมผมมีประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กแล้วแหละ มันมันเลยเลยเก้าปีอยู่เลยเก้าปีมานะ แต่ว่า ถามว่าประสบการณ์ที่มีความรู้จริงๆเนี่ยจริงๆจังๆนี่ก็คือเก้าปีเพราะว่าตอนเด็กเราเลี้ยงเราไม่ได้ไม่ได้อ่าไม่ได้เลี้ยงแนวเชิงวิชาการเราไม่ได้เก็บความรู้เก็บรวบรวมข้อมูลเหมือนเหมือนตอนที่เรา โตมานะครับที่เราเลี้ยงจริงๆจังๆนะ ตอนช่วงนั้นเนี่ยเลี้ยงไก่ดำเนี่ยผมก็ ทำแนวเชิงธุรกิจนะฮะ ก็ เลี้ยง เลี้ยงปริมาณเท่านี้ เท่าไหน ก็รู้ปริมาณส่งออกเท่านั้นนะครับรู้ปริมาณขายเท่านั้น มีการทำการตลาดตัวเองนะครับทำการตลาด ส่งนะผมส่งมีคนรับที่ ที่ฝั่งเขมรนะมารับจะคือ ช่วงนั้นเนี่ย ผมเลี้ยงไก่โตไม่ทันแล้วก็แล้วกันนะครับผมผมทำการตลาดเองนะครับผม แต่ว่า ผมก็ เลี้ยงไก่ชน ด้วย แต่ว่าตอนนั้นผมเลี้ยงไก่ชนไม่เยอะผมแบบว่าแค่เอามาเพื่อที่จะ สนองนะครับสนองความที่แบบว่าผมชอบชื่นชอบด้วยชื่นชอบในเรื่องของไก่ชนด้วยนะครับ ก็ ตั้งอกตั้งใจตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่าเราเราเราอยากจะเลี้ยงเป็นฟาร์มแต่ว่าเราเรายังไม่มีโอกาสที่จะมาเริ่มต้นสักทีนะฮะแต่ว่าก็ค่อยๆทำตอนแรกๆนะครับทำก็เลี้ยงนิดหน่อยไปแต่ตอนนั้นเลี้ยงเลี้ยงไก่ดำแล้วก็ ส่งออกนะครับ ก็ขายประเทศด้วยขายในในประเทศเราด้วยนะครับส่งออกนี่ก็ไม่ใช่ว่าเยอะเป็นล้านเป็นแสนไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ เวลาขายทีนึงเนี่ยก็ก็หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลายหมื่นนะฮะ ถามว่าขายเป็นแสนได้ไหมผมตีตัวเลข ได้ครับ ตามออเดอร์นะ ถ้าถ้าตีตามออเดอร์ที่ที่ผมได้รับมานะนะแต่ว่ายังไม่เป็นตัวเงินนะ ได้ แสน up แน่นอนนะครับ นะ ผมมีออเดอร์เป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยสองร้อยนะฮะช่วงนั้น แล้วเป็นเป็นช่วงที่แบบว่า มันกำลังบูมบูมใหม่ๆเลยทางฝั่งเขมรนี่ไม่รู้จัก ไม่รู้เลยไม่ไม่รู้จักเรื่องของไก่ดำเลยช่วงนั้นเป็นใหม่ๆเลยผมเป็น เจ้าแรกๆเลยที่ ที่เอาเข้าไป นะ ผมจะผมจะรับจากฝั่งภาคเหนือ แล้ว ส่งต่อไปก็ได้นะครับผมผมเก็บรวบรวมไก่ในประเทศเนี่ย ส่งต่อไปขายที่ฝั่งเขมรก็ได้นะครับผมแต่ผมไม่ทำนะ ถามว่าผมอยากรวยไหมนะครับผมอยากรวยเหมือนกันตอนนั้นนะ ใครๆก็อยากรวยใช่ไหมครับแต่ว่ามันมีมันมีมันมีแบบว่า ความจำเป็นมีสาเหตุอยู่ที่เราเลิกไปนะครับผม โอ้ยคุยไปคุยมาเนี่ยมามาโม้เรื่องของตัวเองซะแล้วโอ้ ขอโทษทีนะครับขออภัยนอกประเด็นไปหน่อยนะครับผมก็ก็อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ก็นั่นแหละครับก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่มา มากพอสมควรนะครับผม เรียกได้ว่าผมเก็บข้อมูล ความรู้เนี่ย เรียกว่าละเอียดเลยนะเรียกว่าละเอียดเลยรู้รู้ว่า ต้องใช้ยาตัวไหนในการรักษานะครับช่วงระยะเวลาตั้งแต่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดไก่เกิดขึ้นมาจนจนโตเนี่ย เราจะต้องเลี้ยงยังไงประคบประหงมมันยังไงนะครับให้มันแข็งแรงยังไง นะ แล้วก็ถ่ายทอดมาจนถึงในเรื่องของการเลี้ยงไก่ชนไงครับมันก็ได้ประสบการณ์ในส่วนนี้เพราะไก่ชนเนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดนะ ถ้าถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องละเอียด จะได้ไก่เก่งมาตัวหนึ่งเนี่ยมันต้อง มันต้องเริ่มจาก มันต้องเริ่มจาก เลี้ยงตั้งแต่เพาะพันธุ์เลยนะครับมันมันเป็นเรื่องละเอียดนะครับผมถึงอยากจะแนะนำนะครับถ้าใคร อยากประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนี้นะครับอยากจะมาเลี้ยงก็ ก็เรียนรู้ไปนะครับมัน ไก่ชนเนี่ยมันจะมี คนอยู่สามกลุ่มนะครับคนอยู่สามกลุ่มนะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของ นักเพาะพัฒนานะครับกลุ่มที่สองก็เป็น กลุ่มที่ คนเลี้ยงชนคนเลี้ยงออกตีชอบการต่อสู้เอาออกไปชนแต่ว่า ทั้งสองกลุ่มเนี่ยชอบการต่อสู้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่า อีกกลุ่มหนึ่งก็ชอบการพัฒนาอีกกลุ่มหนึ่งชอบ เอาไก่ออกชน นะครับผม ชอบ อ่าอยากได้ชัยชนะนั่นแหละนะครับผม แต่ว่า ความภาคภูมิใจมันจะแตกต่างกันระหว่างสองกลุ่มเนี่ยกลุ่มที่หนึ่งคือพัฒนาของตัวเองขึ้นมาแล้วเอาของตัวเองไปสู้เพื่อ เพื่อเก็บชัยชนะนะครับผมควายมาเลยควายมาเลย อ่าโอเคนะครับก็ก็ก็นอกประเด็นไปเยอะอยู่พอสมควรก็หลักๆก็ นั่นแหละครับก็ แนะนำว่ามือใหม่ควรควรที่จะ อ่า ควรที่จะแบบ เอาไก่จากฟาร์มเล็กมาเลี้ยงก่อนเนาะ ก็ เอาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวตอนนี้ควายมาแล้วเดี๋ยวจะ ควายจะมา ชนตูดนะ <laughs> เมื่อกี้นอกประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ต่อ อี พี ต่อไปเนาะ ค้างไว้ก่อนเรื่องเรื่องของอ่า อ่ากลุ่มคนที่เลี้ยงไก่ชนว่าเป็นคนกลุ่มคนแนวไหนแล้วค่อยมาต่อกันเอาเป็นว่าผมแนะนำให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า ควรที่จะ อ่าเอาไก่ จากฟาร์มเล็กมาเลี้ยงนะสำหรับมือใหม่นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่อ่า อี พี ต่อไปเนาะคลิปต่อไปนะครับผมฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมทิดยุทธคนป่ายุคใหม่ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โห <laughs> ควายงงนะครับ ควายงงโอ้โหใครมาทำอะไรตรงนี้นั่งยืนมองนะฮะ